อืมนอนหลายฝันหลายอันนะกะ
อิ๋วมันอยู่เมืองนอกก่อน
อืม เออ นอนหลายฝันหลายอันนะกะ
ใช่อิ๋วมาป่ะ
อืม อืม
ได้ลูกมาละโอโรเบอร์โอโรเบป่ะ
อืม เป็นอย่างไร
ใช่ไปเอวฮะป่ะบ้า
อืม
เล่นฮะตุกลุกป่ะ
อืม นอนหลายฝันหลายอันนะกะ อ้าวจะเสริมสวยให้คุณนายแล้ว คุณนายก็ฝันเห็นหลาน หลานอยู่เมืองนอกคุณนายก็ฝันเห็นหลาน อ่า แล้วเป็นอย่างไร เขาจะมากี่วัน ในฝันน่ะเขาจะมากี่วันในฝันน่ะ
นะกะบ้านมากันมามาบ่ะ มามามาโอ้มาให้อยู่เมืองนอกมาเลย
ปีนี้เขาไม่มาอากงอาม่าเขามาจากเมืองจีน
อยู่เมืองนอกก่อน
เออเขาไม่มา อืม
แม่ลงมาละ
อืม
อิ๋ว
อืม
มึงเมื่อเห็นเมืองนอกก่อนมึงไปมาเอาโพเมืองนอกมา
อืม
เหมือนจะมาเอาโพ
อืม
เออเอาเดวิด
อืม
นี่ลูกก็มาแปลงเอา
อืม
ได้เกี่ยม
อืม จิ้มเอาอย่างนั้นแล้วปากกาจิ้มนี่คะ
ขึ้นที่ไหนแล้วแปลงที่ไหน
จิ้มเอาลืมจิ้มเอามีดงัดขึ้น
เนี่ย เสียช้าน่ะ
เออ
แต่ต้นดันลีไปแหละแต่ชอบกุ้นแต่
เออ
โอโรเบอร์โอโรเบอ่ะ
อืม เออจำดีนี่
อืม
อะ จำดีอ่ะ
เออก็ไม่ลงไป ไปทางเมืองนอกมานะ
อันโอ้เก่งเลย
อืม
ได้นั่งเครื่องบินนี่เก่งเนาะ
อืม
โอ
ไปเก็บเครื่องบินเลย
้ เออ มาให้มันดีมันจะได้นั่งนะเครื่องบินเนี่ยนะ
อืม
อืม
เออพี่
อืม
นั่งเครื่องบินนี่ก็อย่างอย่างห้านั่งเงินนี่นี่
อย่างเขานั่งรถนี่ฮะ
อืม
อืมอย่างนั้นนั่งรถทัวร์ดีกว่า
อืม
อืม
ก็เดียวขึ้นไปเลย
เออ อืม
ก็เดียวขึ้นเดินเดินขึ้นไปได้เนี่ย
อืม
ไปตุ๊ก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 เนี่ย
อืม อืม ใจมันเป็นตุ๊บตุ๊บใจมันยังจะตุ๊บ
ก็เดียว ก็ก็เขา เดินคืนขึ้นได้กันตุ๊ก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 เอาขึ้นขึ้นแล้วนั่งนั่ง
อ๋อมันตกหลุมมันตกหลุมอากาศมันกระเด้งดึงดึงเนี่ยนะ
สามปุ่น
เออ
เดิน สามปุ่นเดินลูกเลยค่ะ
เออ
อิ๋วแล้วก็ลูกมันนะ
เออ เออ จำดีเนี่ย จำดีนะคุณแม่จำดี
จะไปช่วยไปไปเดี๋ยวภูเก็ตเนี่ย เออช่วยลูกที่
พากันไปแอวนะคะ
อืม ไปภูเก็ตนี่แกฝรั่งก็หมด
ไปเจอกุ้งตัวซาบานั่นนะ
เออ อาบนั่นอาบแดดกันนี่นอนแดดกันเอองาน
เออ
แล้วก็ ลงไปดิชาตินั่นไหนกันนี้
อืม
แบบกระดาษจริงๆนะ
อืม
ฝรั่งก็หมด
อืม พลังทั้งมวลี
ไอ้อ เนี่ยเป็นไปเขาฝรั่งกะ
ไหน
ไอ้นิ้ง ไอ้นิ้งอีไนเนี่ย
อืมยายยังบ่เอาไปถึงภูเก็ตยังบ่เอาแฟนฝรั่ง
อื
ฮะไปถึงภูเก็ตแล้วยังบ่เอาแฟนฝรั่ง
ม เออ
อะ อุ้ย
เรามองไกลอ่ะ
อ่า
อ๋อเฮ้ยหรือไปชุบหรอ
เออ
เด็กเป็นถึงมาทำเอาจะไปทำเอาอ่ะ
อืม
แต่เขาลืมไม่พบมาอะไรหรอก โยโยมพี่ชายโยมมาอยู่ด้วยอ่ะ
อืม
โยมที่ชอบอ่ะ
อืม
เปิ้ลไม่เออฮะก็ว่าเปิ้ลเป็นเขาลืมไม่รู้มา
อืม
เออจ้างอีนี่
อืม
ปูไหนอ่ะปลาคาเนี่ย
อืม เขาเห็นสาวงามลูก
ตายแล้วอืม
เขาเห็นสาวงามเขาก็มานี่
ตายแล้ว แล้วเออ
อืม
บ้านไหนฮะน่ะ
อืม
เอาไปชอบท่าน่ะ
อืม
แบบปลาทอน
อืม
เอาเกี่ยไรชอบท่าเหรอ
อืม อืมไม่จำดีตั้งแต่สมัยมันได้แล้วเนี่ย
อืม ไปไปเคยลบไล่ไปไล่ไปเออ
<laughs> เขามาแอวหาสาวอะไรเขาหนีว่ะ ฮะ
อืม
เออ
ปุโยกที่ชอบอ่ะ
สาวก็ปึงใจเนาะ
อืมยายชอบไอ้นี่
มาแอวหาสาวสาวอะไรก็หนี
อืม
สาวก็บ่ปึงใจ เจอคนแต่ดู นั่นน่ะ เจอคนแต่
อืม
ถุงขยะเอาไปทางไหนถุงขยะ ขยะ โอ้ยเมื่อคืนไล่ตีมดมดมีปีกนะนะเปิดไฟก็ว่าได้ มดที่มีปีกตัวดำๆน่ะ โอ้ย
เออมดดำมา
ไล่ตีกว่าจะได้นอนเมื่อคืนเนี่ยจนปิดไฟหนี มีแสงไฟก็เข้ามาแล้ว มีแสงไฟ
เขียวไม่แน่นเลยล่ะ อืม
ก็ยังบ่แล้วเด้อยังถามหาอยู่ แต่เพิ่นเสริมสวยยังบ่แล้วนี
อื่ ม
อ่า จะกินก่อนแล้วมันจะได้เคี่ยวได้มาได้กลืนมาได้ลูกกลืนอย่างกับน้ำเนี่ย อาหารเสริม อาหารเสริม วันนี้ไม่มีฟักทองลืม
สาธุ
เออ
รัตมาแต่จ้า
เออ
ฝันที่อิ๋ว
เออ
โอระเบอโอระเบมาเลนะฮะจุบจุบ
เออ เออแลนมาหายุบยุบหลานสองคน
อยู่สหรัฐปุ่น
อืม
อเมริกาปุ่น
อืม อืม เขายังไปอยู่ไกลเขายังผมมาอยู่ใกล้ๆเรา
ก็ไปที่นี่แหละ
อืม
อิ๋ว มึงไปที่มึงนอกมึงหน้าละมึงไปไปเอาโพมันเดิมมันน่ะจะมาไปเอาโพ
นั่น เอาพี่น้อง
เฮ้มึงนี่ก็เอาไก่เนาะ
อาหารเสริมพี่น้องอาหารเสริมฟัง ฟังคุณแม่เล่าอดีต เราไม่ต้องมาคิดหนัก
อ่ะ เออเขียวเออเขียวอ่ะ
คือ อดีตอดีตเพิ่น เอาเอากินก่อนกินก่อน เพิ่นทดทวนทบทบทวนสมองเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สมองยังจำดี จำดีว่ะสมองยังจำดีอยู่
อืม
เอามากินอาหารเสริมคนแก้วเอาชนแก้วชนแก้ว อืม ใส่แบนแล้วเด้อนี่เด้อ มันไม่มีฟักทอง ใส่แบนแล้ว วางใส่นี่ อืม อืม มันเลยไม่ค่อยมัน ใส่มันฝรั่งอย่างเดียว กับไข่กับผักบุ้ง ใส่แบน ขาดฟักทอง เมื่อวานแม่ค้าไม่มา
อืม
อืม วันนี้สงสัยจะได้ไปจ่ายการ์ดแล้ววันเนี้ยถ่ายนิดไม่มาเนี่ย อืมอืมอืมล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 ืม
อืม
อืม ลืมนี่เนาะ ย่อยโซโซ ดีนะไม่ได้ใส่เสื้อขาว ใส่เสื้อขาวไปหมดเลย เนาะ อาหารเสริมเช้าเช้าตอนเช้านะคะเนาะก่อนกินข้าวนะคะ อืม ถ้าเป็นเฮาก็เหมือนกินกาแฟแล้วพี่น้องถ้าเป็นคนแข็งแรงจะกินเหมือนกาแฟ อันนี้เก้าสิบเก้าแล้วพี่น้อง
เออ
เลออกอก เก้าสิบเก้าแล้วบำรุงเพื่อนพี่น้อง เก้าสิบเก้าถ้าเป็นคนอื่นนะมันก็เป็นหนังห่อกระดูกนะคะวันนี้มีจีนมีเนื้อมีหนังเอาไผ่ขาวไผ่ขาว ยกไผ่ขาวไผ่ขาวกว่ากันเนี่ย อ่ะยกหนึ่งอ่ะสองอ่ะไผ่ขาวไผ่ขาวอ่ะสามอ่ะสี่อ่ะไข่ไผ่ขาวอ่ะห้า หก เจ็ดอ่ะแปด สิบ ออกกำลังออกกำลัง เดี๋ยวมันจะเกาหัวมันได้เด้อ
เออ
เอาข้างนี้ข้างนี้ลองยกข้างนี้
อืมค่ะ
ยกคนเดียวอ่ะยกคนเดียวไม่ต้องช่วยไอ้
อืมอืมอืมเออเออ
นั่นยกดีๆอ่ะยกดีๆอ่ะ ยกหนึ่งอ่ะยกดีๆอ่ะ
เออ
เนี่ยมันจะปวดอยู่อีนี้
ถึงแล้วเดี๋ยวมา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 ดูถึงมือแต่มันถึงเรื่องสิ
สินะ อ้าวไว้แล้วก็ไปพี่น้องไว้แล้วก็ไป